อือหือ ขออีกสักนิดนึง อีกนิดนึง มา เออเอาอีกนิดนึง โอ้โห ยังไงครับ ชึบ โอ้โหรอบสุดท้าย เรียบร้อย โอ้ยจบกันอยู่ที่ เนี่ยสี่พันหนึ่งร้อยสิบบาทนะเพื่อน โอเคอะ ก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ทุน หนึ่งพัน บาทนะ ได้กำไรมาอยู่ สามพันสี่ร้อยหกสิบหก บาท โอ้โห สุดยอดเลยนะ กับเบ็ดยี่สิบนะเพื่อน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับค่าย พี จี นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า Wild Bandito นะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่านะเกมนี้จะเป็นยังไงนะคะ ก็มาดูกันเลยดีกว่านะคะ อ่ะ วันนี้นะคะเราก็เข้าเป็นตัวเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มางบ หนึ่งพัน บาทนะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะนะคะ ตารางอัตราจ่ายก็ ไม่ขออธิบายนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็มาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะรอดหรือจะล่วงนะจ๊ะ อ่ะ โอเค ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ มา อ่ะ เบ็ดนะขั้นต่ำก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งบาทนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะ ห้าบาทนะเพื่อน ไปเลยจ้า มา เปิดแรกมาก็สวยกันเข้าไปเลยนะ <laughs> เออ ไม่ใช่มันสวยแต่เปิดแรกนะเพื่อนเอ้ย อื้อหือ ไม่ไหลต่อให้เลยนะ ยังไงเนี่ย เออเฮ้อ อือหือ โอ้โห ว้าวหลายรอบละ มา อือหือ น่าเสียดายนะ โอ้โห มีไวแต่ใช้ไม่ได้ แหม อ่ะ เพิ่มเบ็ดหน่อยนะคะ ห้าบาทเหมือนจะคุยไม่รู้เรื่องเลยนะเพื่อน มันเหงาหน่อยเกินไปหรือเปล่า ปึ๊บ มาค่ะ อืม สวยดิ เออ โอ้โห น่าเสียดายนะคะ คิดว่าจะไหลต่อ มา สวย เจ อือหือ มาขอเปิดเทอร์โบ นิดนึง ลองดูนะเพื่อน มันจะ work หรือเปล่านะ เทอร์โบของเขานะ อื อืมอืม เอ ได้อยู่ว่ะ สวย โอ้โห ค่ะ scatter แค่ตัวเดียวเองอะอือหือ น่าเสียดายนะ อึ๊บ มา โอ้โห มาดี ก็มาดีครับ โอ้โห ค่ะ scatter แค่ตัวเดียวอีกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า อยากเห็น free game เขาจริงๆไม่รู้จะได้เห็นตอนไหนเนี่ย โอ้โห น่าเสียดายจริงๆเลยนะ อ่ะสำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ ฮึบ โอ้โห น่าจะไหลต่อนะ ไหลต่อนี้มันเลยอ่ะเพื่อนนะ ฮึบ ไหลยาวๆกันไปเลยสิ อืม ฮึบ ฮึบ อื้อหือ scatter อุ้ย มาดีดอกเนี้ย โอ้โห จุกๆกันไปเลยท่านผู้ชม big win สองร้อยแปดสิบสามบาทนะคะ เออ ก็ถือว่าสุดยอดนะ วายมา แม่ น่าเสียดายจริงๆเลย มา ไหลกันเข้าไป คูณสี่เข้าไปแล้วตอนแรก เออ โอ้ ถ้าคิวมาตัวหน้านี่ โอ้โห โคตร work เลย ฮึบ ฮึบ อึ๊บ ฮึบ โอ้โห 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 จะว่าแบบนี้ก็ไม่ได้นะ สิบ สวย เออเหอะ แม่ scatter เออ อย่างเงียบเลย ยังไง อ้าว ทำไมถึงเงียบแบบนี้เนี่ย <laughs> สวย จึ๊บ โอ้โห วายอยู่ก็ทำอะไรไม่ได้ มา สิบ สวยดิ โอ้โห มาดิ ไหลต่อ โอ้โห สี่สิบเก้าบาท มา อื้อหือชอบจริงๆเลยนะแบบ ไอ้วายๆเนี่ยเยอะจริงๆเลยแบบนั้นอื้อหือมาดิ เออ มา สวย โอ้โห ทำไมไม่ไหลต่อวะ สวย อึ๊บ โอ้โห มา ไป เบ็ดยี่สิบ นะคะ มาดูกัน เออ อื้อหือโคตรเงียบเลยอ่ะเพื่อนเอ้ย เออ อย่างเงียบแบบนี้สิ ฮึบ เอามา ฮึบขาด scatter แค่ตัวเดียว โอ้โห ขาด scatter แค่ตัวเดียวอ่ะ แม่งจะมาหน่อยก็ไม่ได้นะเพื่อนเอ้ย ถ้ามานี่ก็คุ้มนะบอกเลย อือหือขาดเค สวย วายมาดี โอ้โห ร้อยแปดสิบเจ็ดบาทได้อยู่ มาเต็มจอ โอ้โห ขาดคิวแถวแรกแถวเดียวอ่ะเพื่อน เฮ้ย มา scatter มาแล้ว ไป ไปดูกันนะคะ เออ สิบสอง free spin นะจ๊ะ เหลือตังค์อยู่สามร้อยกว่าบาท โอ้โห จากห้าร้อย อืม โอ้โห อย่างเงียบดิวะ เอา ยัง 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 เอา ได้อยู่ โอ้โห ร้อยห้าสิบแล้ว มาดูกัน โอ้โห ทุนพันหนึ่งนี่ว่า โอ้โห ไม่ใช่ห้าร้อยดิ ตายแหละ จะรอดไหมเนี่ย ชึบ อื้อหือ เรียบร้อยครับ ชึบ อือหือ โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ได้มาร้อยกว่าบาทฟรีเกม โอ้โห โคตรคุ้มอ่ะเพื่อน เบ็ดยี่สิบได้มาร้อยกว่าบาท เออ กูเชื่อเขาเลย ยอมครับท่านผู้ชม อืม ดีเหมือนกันเนาะ อืม มา อีกรอบหนึ่ง มาดูกัน สิบสอง free spin เออ รู้จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกัน <sighs> สามร้อยห้าสิบหกบาทนะ เหลือ เออ อื้อหือ ดูวายดี น่าเสียดายอ่ะ โอ้โห โคตรแย่เลยอ่ะ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ โอ้โห มา ฮึบ ฮึบ ชึบ มา ได้อยู่ สวย เอามาดิ ได้อยู่จังหวะนี้ เอาไปดี ฟรีในฟรีไหมเพื่อนๆ ก็มาดิครับ โอ้โห แม่งโคตรเอานะเพื่อนๆ แปดร้อยห้าสิบบาท เมกะวิน โอ้โห แถมได้ฟรีในฟรีอีกด้วยนะคะ อ่า แจ๋วเลยนะจังหวะนี้ โอ้โห บวกมาอีกสิบสอง free spin น่ะ เอาดิ ยี่สิบฝ่า เพื่อนๆ โอ้โห แม่งสุดยอด อืม จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ มาเยอะขนาดนี้ก็จริง แต่ไม่รู้จะเป็นยังไง เออ คูณสิบสามเข้าไปแล้ว เออ มา คูณสิบห้าแล้วเพื่อนเอ้ย โอ้โหย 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 โอ้โห อื้อหือ เรียบร้อย ดูดูแล้ว โอ้โหย เออ ได้อยู่ สวย มา มา อึ๊บ โอ้โห พันห้า เฮ้ย แม่งโคตรเอา ไอ้บ้าเอ้ย สองพันสี่ร้อยแปดสิบสามบาท อีกแล้วเหรอ โอ้โห แม่งสุดยอดนะ ยังไงเหลืออีกห้า free spin อือหือ ขออีกสักนิดนึง อีกนิดนึง มา เออ เอาอีกนิดนึง โอ้โห ยังไงครับ ชึบ โอ้โห รอบสุดท้าย เรียบร้อย โอ้ย จบกันอยู่ที่ เนี่ย สี่พันหนึ่งร้อยสิบบาทนะเพื่อน โอเค อะ ก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ทุน หนึ่งพัน บาทนะ ได้กำไรมาอยู่ สามพันสี่ร้อยหกสิบหก บาท โอ้โห สุดยอดเลยนะ กับเบ็ดยี่สิบนะเพื่อน อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยเนาะนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า
Quit hogging the blunt, bitch. Slow down, pimps up, hoes down, ass up, nose down. Down, bitch, I do it, do it, do it. And it's the life we chose. Working all night, swear I'm never going broke.